สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการติดตั้งเกม Fifa ยี่สิบสาม ของเครื่อง PS3 นะครับผม ส่วนวิธีทำนั้นก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็เสียบ ยู เอส บี ที่ เป็นของทางร้านที่ทางร้านลงไฟล์เกมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็เข้าไปที่ตัว Multiman นี้ได้เลย กดเข้าไปเลยนะครับผม เพราะว่าไฟล์เกมพวกนี้มันจะต้องทำการ Copy ไฟล์พวกนี้ลงบนเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีค่อนข้าง วิธีการทำนิดหน่อยมันไม่ใช่เหมือนกับการ Copy ไฟล์ลง เอ่อเหมือนกับ Copy เกมจาก ยู เอส บี หรือ Hard Disk ลงเครื่องครับ มันจะอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกัน ปกติเราทำก็เราจะทำจากหน้านี้ใช่ไหมฮะ คล้ายๆเหมือนเราเรียกเมนูมา เรียกเมนูแล้ว Copy อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าสำหรับ PS3 เนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ หัวข้อ อ่า Multiman นะฮะ แล้วเลื่อนลงมาหาคำว่า File Manager เห็นไหมฮะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันไอไฟล์พวกนี้มันจะไม่มีนะ เนี่ยหายมันจะไม่มีอย่าง มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ให้ไปที่ PS3 Root ครับ ซ้ายบนสุดนี้ กด ดับเบิลคลิกเพื่อเรียกเมนูอาจจะเป็นกากบาท อ่า บางคนอาจจะเป็นวงกลมนะฮะ ต้องลองกดดู พอกดมามันจะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ครับ เราก็ไปที่ ยู เอส บี เลย ยู เอส บี ในที่นี้ก็จะเป็นคำว่า dev underscore ยู เอส บี เห็นไหมฮะนะ อันนี้คือ ยู เอส บี ของทางร้าน เหมือนลูกค้าสั่งซื้อทางร้านไปก็จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย กดเข้าไป ดับเบิลคลิกนะฮะ ดับเบิล X หรือ ดับเบิล O เนี่ย กดเข้าไปก็จะเจอไฟล์เกมที่ทางร้านลงให้เห็นไหม จะเป็นไฟล์ FIFA ยี่สิบสาม Solo Game อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า จะเป็นแบบนี้เห็นไหม แล้วก็พักหน้านี้ไว้ครับ โดยใช้อนาล็อกด้านซ้ายดันซ้ายดันขวาเนี่ยเถิบไปก่อน แล้วใช้อนาล็อกอันขวาลากนี่ชี้ไปที่ PS3 Root อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อเรียกเมนูมาอีกอันหนึ่ง อ่า จะเป็นสองอันแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มาที่อันนี้เลื่อนลงมา ตรงนี้นะฮะ ให้เลือกคำว่า dev เอช ดี ดี ศูนย์นะฮะ ศูนย์นี่คือฮาร์ดดิสก์ลูกที่หนึ่ง ฮาร์ดดิสก์ลูกที่สอง ในที่นี้เรามีฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวก็ดับเบิลคลิกไป พอดับเบิลคลิกมานะครับ ตรงนี้ให้เราเลื่อนหาคำว่า PS3 ไอ เอส โอ นะฮะ ดับเบิลคลิกไปเลย พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ปกติของลูกค้า หรือใครที่ไม่เคยลง FIFA มาเลย หรือไม่เคยลงเกมอื่นเลย จริงๆมันจะว่างนะฮะหน้านี้ จากหน้านี้นะฮะ ให้เราไปที่ โฟลเดอร์อันแรก เมนูอันแรกที่เราเรียกมา เป็น ยู เอส บี สังเกตง่ายๆให้เห็นนะ จะเป็น ยู เอส บี เอช ดี ดี เอช ดี ก็คือฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง PS3 ยู เอส บี ก็จะเป็น ยู เอส บี ของทางร้าน ตรงนี้ให้เลือกที่หัวข้อไฟล์เกม อันแรกเลยครับ ไม่ต้องอะไรมาก ตรงนี้รู้สึกจะกดสามเหลี่ยมมานะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมลืมว่ากดอะไร อ๋อวงอ๋อโอเค กดวงกลมนะฮะเรียกเมนูมา ให้ไปที่ไฟล์อันแรกของทางร้านนะครับ ไม่ต้องไปติ๊กทั้งหมดอะไรไม่ต้องนะฮะ เลือกอันแรกก่อน อันแรกอันเดียวพอ อ๋อมันติ๊กเออโอเค เลือกอันเนี้ยอันแรกนะฮะ กดไปเลย หนึ่งครั้ง กดครั้งเดียวเพื่อเลือก พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดวงกลม มันจะเป็นการเรียกเมนูมา ให้เราเลือกคำว่า copy เลยครับ กด X เพื่อ confirm นะครับ มันจะระบุไว้อยู่ เลือก copy เลือกไฟล์ก่อน แล้วกดวงกลมเพื่อเรียกเมนู หลังจากนั้นเลือกคำว่า copy นะฮะ กด copy เห็นไหมมันจะมีขึ้นคำว่าเรา copy ไฟล์หนึ่งไฟล์แล้วนะ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ กดวงกลมหนึ่งครั้งเพื่อเรียกเมนู ตรงนี้เห็นไหมจะเป็นเพจแล้ว เพื่อทำการวางไฟล์ แล้วก็เราก็กดวางไฟล์ไปได้เลยครับเนี่ย แล้วก็กดตกลงอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยัน ทีนี้มันก็จะทำการโอนไฟล์ จากอันเนี้ยไปแปลงเป็น ไอ เอส โอ ไฟล์เดียวเลยครับ จากทั้งหมดเนี่ยเราเลือกแค่ไฟล์เดียวพอ copy ไฟล์เดียวพอ เดี๋ยวพวกเนี้ยมันจะตามไปเองอัตโนมัติ ระยะเวลาในการลงก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ครับ ประมาณนะ โดยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที พอลงเสร็จมันจะเป็น แบบแบบนี้ให้เลยนะ จะเป็นชื่อไฟล์ พอขึ้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากด อาร์ หนึ่ง ไปเลย อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะครับ พอลงเสร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลย มันก็จะมาหน้านี้แล้ว มันก็จะอยู่ในในในฮาร์ดในฮาร์ดดิสก์เราแล้ว ไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว เราก็กดเล่นได้เลย อันนี้เป็น FIFA ยี่สิบเอ็ด มันจะเป็น mod นะฮะ คือเป็นการอัปเดตให้เป็น FIFA ยี่สิบสาม นะ ไม่ต้องตกใจ อันนี้เรากดเข้าไปเลย พอกดก็เหมือนกับเล่นเกมทั่วไปแล้วครับ กดมาปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมาหน้าแรกเลย จากตรงนี้เราก็เลือกเอา อ่ะ เราก็เข้าไปที่ อ่า ฟีฟ่า จะขึ้นรูปดิส จะขึ้นเป็นชื่อรายชื่อเกม เออ เป็นเกมแล้ว เราก็กดเล่นได้เลยนะครับผม นะฮะ ไม่ยากแล้วทีนี้ วิธีการเล่น ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจหรือยังไง ลอง ลอง ลองไปดูคลิปย้อน ย้อนดูอีกทีว่า ขั้นตอนการลงมันเป็นแบบไหนยังไงนะ ไม่ยากเลยครับ ทำแป๊บเดียวเอง มันจะเสียเวลาแค่ตอนลงซะหน่อย แค่นั้นเอง นะครับ ลองดูหากติดปัญหายังไงก็ลองทักไลน์มา คุยกันดูอีกทีแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ